สวัสดีค่ะ ท่านผู้ติดตามและสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอ อสรุปหวยบนล่างของงวดวันจันทร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็หลักร้อยที่จะนำเสนอก็คือมีเก้ามีศูนย์มีเจ็ดมีหก เลขเด่นบน มีห้ามีหกมีเจ็ด เลขเด่นล่างมีหกมีเจ็ดมีแปด ส่วนเลขเด่นบนล่างก็ได้ตัดเลขดับแล้วนะคะบางคนก็ถามมาว่าตัด ตัวดับออกแล้วหรือยัง สรุปว่าตัดออกแล้วนะคะตัวนี้ตัวกลับก็เราก็ซื้อไว้นิดนึง บางทีมันอาจจะออกตัวกลับได้นะตัวนี้ เลขเด่นบน คือคัดออกมาให้แล้วนะคะตัวนี้คือให้ซื้อทั้งบนทั้งล่าง ว่างวดที่แล้วคือให้ห้าศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง ให้บนทั้งคู่นะคะแต่มันออกห้าศูนย์ล่างเจ็ดหนึ่งบน สรุปก็คือถูกแต่เจ็ดหนึ่งบนนะคะตัวนี้ ทีนี้ก็ให้เลยซื้อไว้ บนล่างเลยนะคะตัวนี้คูณไว้เลย ก็ เด่นบนล่างก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สองห้า ศูนย์หก หกหนึ่ง หกสอง ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด อันนี้นะคะ ส่วนรอบนี้ก็ได้คัดให้น้อยชุดเพราะงวดที่ผ่านมาให้บนห้าศูนย์และก็บนเจ็ดหนึ่งแต่ถูกแต่เจ็ดหนึ่งบนนะคะตอนนี้ วันนี้เด่นบนล่างก็เลยเน้นว่าเออให้ซื้อทั้งบนทั้งล่างแล้วกัน จะได้ไม่เสียดายนะคะ ถ้าใครชอบเอ่อน้อยชุดก็เสี่ยงเฉพาะชุดนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูเลขกันบนกัน เลขกันบนก็จะมีแปดห้า หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสาม แปดสี่ สามเก้า เก้าสี่ ตัวนี้คือให้ไว้ทั้งหมดนะคะเลข บางคนก็บอกว่าให้น้อยตัวไปก็บางทีก็อยากรู้ว่ามีเลขอะไรบ้างก็เลย ให้เลขกันบนกันล่างไปเผื่อเผื่อบางคนก็อยากซื้อ ตัวกันไว้ด้วยนะคะตัวนี้ แล้วก็เลขกันล่างก็มีหกเก้า หกสาม เจ็ดเก้า เจ็ดสาม แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม สี่เก้า ห้าเก้า ส่วนใครที่บอกว่าเลขเยอะก็คาดดูแล้วกันนะคะจะได้น้อยชุด จะให้น้อยชุดนี้ก็ให้ได้แต่โอกาสที่จะถูกมันก็มีน้อยลงนะคะ โปรดใช้สติไตร่ตรองอย่าเชื่อมากค่ะเพราะไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไร ต้องอาศัยดวงและก็โชคลาภวาสนานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี พบกันใน งวดถัดไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ